สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
ท่านผู้ชมครับมาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษนะครับอาจารย์ศุภวรรณกรีนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณดู
ถ้าหากยังจำกันได้อาจารย์เคยมารายการเจาะใจ อาจารย์เป็นวิทยากรเป็นผู้บรรยายธรรมะแล้วก็คราวที่แล้วมา สิ่งหนึ่งที่เราชื่นชอบก็คือการอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพแบบง่ายๆชัดๆวันนี้มีเรื่องที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องที่กังวลใจมากว่าสังคมของเรามันไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอทั้งในระดับสังคมไทยทั้งในระดับนานาชาติในโลกของเราเนี่ย
ใช่ ค่ะ ก็ถ้าที่เมืองไทยนี่พวกเราก็คงจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการยิงกันที่พารากอนนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้คนไทยนะคะต้องเรียกว่าวิตกกังวลมาก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ของลูกหลานเนี่ยของเราส่วนในระดับโลกเนี่ยขณะนี้ก็เป็นวิกฤตการณ์ทางตะวันออกกลางตั้งแต่ที่อิสราเอลนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่าจะทำให้เกิดวิกฤตการณ์อีกอันหนึ่งซึ่งคนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะคะ คือทำให้เกิดความหวาดกลัวเนี่ยเป็นอย่างยิ่งแล้วมันก็กระทบ กับตัวเรานะคะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการนะคะซึมเศร้าเครียดนะคะ
ส่วนตัวผมอันนี้ผมยกตัวอย่างผมให้อาจารย์เลย
โอเค
ผมเป็นหนึ่งที่ตามข่าวเรื่อง ปาเลสไตน์กับอิสราเอล
ใช่
ตามไปจนถึงอดีตว่ามันมีอะไรมาอะไร
ใช่ซึ่งซับซ้อนมาก
แล้วผมค้นพบว่าเมื่อผมตามอยู่สักประมาณ3วันผมหดหู่ก็เลยต้องหยุดไปหาเรื่องอื่น
ก็ ค่ะ ของอาจารย์นี่คือตอนแรกอาจารย์พยายามจะไม่ดูไม่อยากที่จะเห็นภาพที่มันสลดมากนะคะเพราะว่ามีการฆ่าเด็กผู้หญิงแล้วก็คนแก่จะไม่ดู
สตรี ในโลกโซเชียลสมัยใหม่เมื่อเทียบกับเหตุการณ์ความรุนแรงหรือสงครามในสมัยโบราณภาพที่ผ่านพ้นถึงตัวเราถึงปัจเจกบุคคลแต่ละคนเนี่ยมันจะน้อยมันจะถูกเซ็นเซอร์มันจะอะไรมากมาย
ค่ะ ใช่ อืม
แต่คราวนี้มันเป็นมือถือใครมือถือใครไปส่งให้ใคร
ใช่ใช่แล้วมันกอนไวรัลเนี่ยเร็วมากเลยผ่านโซเชียลมีเดียอะไรต่ออะไรพวกนี้คือในส่วนของพวกเราเราไม่มีทางที่จะรู้ความจริงว่ามันจริงหรือว่ามันเท็จมันเป็น
ครับ
AI อะไรต่ออะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าเหตุการณ์อันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เกิดวิกฤตการณ์ที่จะทำให้คนนะคะเกิดความหวาดกลัวในความไม่มั่นคงของชีวิตตัวเอง
อาจารย์บอกว่านี่กำลังจะเกิดเป็นความป่วยในจิตใจที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ นี่คือสาเหตุที่อาจารย์เอาตรงนี้เนี่ยมาวางไว้นะคะ
ตอนแรกผมก็งงนึกว่าอาจารย์จะดื่ม
ใช่ <laughs> ไม่นะคะอันนี้เนี่ยก็คือถ้าลูกศิษย์ของอาจารย์ก็จะชินเปรียบเทียบให้ดูว่าเรามีตัวกายนะคะและเราก็มีจิตกับใจนะคะ
น้ำ จะเปรียบเทียบให้เห็นบางอย่างอ๋อครับ
สีแดงตรงนี้เนี่ยคือใจของ
ขวดเป็นกาย
ตัวนี้เป็นตัวกายนะคะน้ำตรงนี้ก็คือความคิ
ครับ
ดของเรานะคะที่อาจารย์เรียกว่าเจอรี่ส่วนสีแดงตรงนี้คือตัวใจของเราอาจารย์เพียงต้องการที่จะแสดงให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าขณะนี้นะคะจิตใจของมนุษย์เนี่ยอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก็คืออาการที่เครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านตกใจกลัวนะคะโดยเฉพาะเนี่ยกลัวที่จะหลงเข้าไปในเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวเนี่ยแบบนี้ฉะนั้นตรงนี้ล่ะค่ะคือโรคภัยไข้เจ็บของจิตใจของเราซึ่งอาการเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแสดงออกแบบไข้หวัดนะคะน้ำมูกน้ำตาไหลอะไรต่ออะไรพวกนี้จึงทำให้คนเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
อ๋อ อ๋อ อืม อืม มีสองประเด็นที่ผมรู้สึกนะครับที่อาจารย์บอกมาก็คือหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวเองป่วย
ใช่
สองต่อให้รู้แล้วยังไงแล้วจะรักษายังไงมันไม่ได้มีวาระแบบมีเป็น่ยามีวัค่ซีนมีอะไร
แล้วจะต่อยังไงใช ใช ใช่ใช่
เอาสองข้อนี้อาจารย์มีข้อแนะนำไหมครับ
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะค่ะตรงนี้แหละที่อาจารย์นะคะต้องการเนี่ยแทรกความรู้ของพระพุทธเจ้าในเรื่องของอริยสัจสี่เอาแบบง่ายๆเลยนะคะคือขณะนี้เนี่ยสภาวะนี้ก็คือหมายความว่าเป็นอริยสัจข้อที่1ก็คือมนุษย์ทั้งโลกกำลังอยู่ในโรคระบาดของความทุกข์ทางใจ
ครับ
นะคะทีนี้สาเหตุแห่งทุกข์อาจารย์ใช้คำสั้นๆก็คือเจอรี่คือหนูเจอรี่เนี่ยมันเป็นตัวพาหะตัวสาเหตุที่นำเอาเหตุการณ์ข้างนอกเนี่ยเข้ามาสุมในใจของเราแล้วก็มาทำร้ายตัวใจ
จิตใจ ครับ
ตัวจริงของเราพอเราเนี่ยสามารถขีดเส้นใต้กากบาทว่าอันนี้คือสาเหตุแห่งทุกข์เราก็สามารถที่จะเอาสาเหตุตัวนี้เนี่ยออกไปได้ นั่นก็คือ
อย่าให้เจอรี่ไปเอาอะไรมาหาเรา
ใช่พอเรารู้แค่นี้เนี่ยเราก็จะสามารถจัดการกับเจอรี่ได้ซึ่งพระพุทธเจ้านะคะให้ทางออกกับเรามาแล้วนั่นก็คืออริยสัจข้อที่4อริยมรรคมีองค์8แต่ถ้าสมมุติเราจะบีบให้มันสั้นที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องสติปัฏฐานหรืออาจารย์ใช้คำว่าสติปัฏฐานวิปัสสนาที่อาจารย์ใช้คำว่าพาตัวใจกลับบ้าน
อืม
นะคะคือขณะนี้นะคะตัวใจของมนุษย์นะคะกำลังหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของปัญหาชีวิตปัญหาสังคมโลกปัญหาสังคมในเมืองไทยนะคะที่มันอีหลอกขอกแขกไปหมดเลยที่เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ณจุดไหนแล้วทางออกคืออะไรจึงเป็นสาเหตุทำให้คนนะคะซึมเศร้ามากแล้วเราไม่มีความหวังต่อชีวิตเลยว่าเราจะเดินหน้าต่อเนี่ยได้อย่างไร
สมมุติคุณไปเสพข่าวด้วยความอาจจะ ใส่เอาอารมณ์เข้าไปร่วมเยอะแล้วจิตใจคุณก็เศร้าหมอง
ค่ะ ค่ะ
ย่ำแย่ อยู่เป็นเวลานานเพราะว่าข่าวมันมีลำดับขั้นของการพัฒนาของเหตุการณ์ก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆแต่จิตใจก็จะย่ำแย่ลงเรื่อยๆก็ต้องถอยกลับออกมาก่อนถูกไหมฮะอาจารย์
หลักการก็คือพาตัวใจเนี่ยกลับบ้านเอาอย่างนี้
คืออย่าพาตัวใจไปอยู่ที่แค่ที่เหตุการณ์ถอยกลับมาอยู่ที่ตัวเราถูกไหมครับ
ใช่ซึ่งเราจะต้องรู้ว่าบ้านของใจคืออะไรนะคะตรงนี้ในส่วนของปัจเจกบุคคลแต่ในส่วนของสังคมนะคะในวงกว้างขึ้นอาจารย์เนี่ยมีทางออกขณะนี้ก็คือการทำนวดสมาธินะคะทำนวดสมาธิกับร้านทำสมาธิไม่ใช่คนทุกคนอยากจะมาทำสมาธิจริงไหมคะอาจารย์ก็เลยสร้างกุศโลบายเป็นการประสานภูมิปัญญาทางธรรมของพระพุทธเจ้ากับภูมิปัญญาของไทยในเรื่องการนวดแผนโบราณของไทยเราซึ่งเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากอาจารย์ก็เอาสองเรื่องนี้นะคะมาประสานกันเป็นเรื่องนวดสมาธิก็คือว่าการกุศโลบายที่จะหลอกล่อให้คนนะคะมาทำสมาธิแล้วก็เสริมด้วยความรู้ของอาจารย์นะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยนะคะได้สัมผัสกับความสงบข้างใน คือทำที่บ้านเนี่ยจะมีคนสักกี่คนที่อยากจะทำแต่ตรงนี้อาจารย์พยายามหาทางออกให้กับทุกคนเนี่ยที่เดินถนนเนี่ยสามารถที่จะเดินแทนที่จะเดินเข้าไปร้านกาแฟก็เดินเข้าไปในร้านทำสมาธิซึ่งอาจารย์นะคะจะออกแบบเนี่ยให้คนสามารถเข้าไปนะคะหายใจแบบรู้สึกตัวทั่วพร้อมสัก5นาทีจะมีเทคนิคเนี่ยประมาณ 20-30 อย่างให้คนเลือกเลยเป็นเมนูให้คนเลือกซึ่งเป็นอาหารเนี่ยของตัวใจ
ผมเชื่อว่าเป็นข้อดีที่หลายๆคน ทำสมาธิอย่างเดียวอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างแต่พอบอกว่านวดก็จะอยากทำก็เลยเอาสิ่งนี้มารวมกัน
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่เป็นการ
ให้เกิด กลไกนั้นได้ง่าย
ค่ะค่ะ
ก็คือว่าเรากำลังเจอกับภาวะที่จิตใจเรากำลังสั่นคลอนย่ำแย่โดยไม่รู้ตัว
เจ็บป่วย
เราก็ย้ำว่าหากท่านผู้ชมรู้สึกอย่างนั้นต้องหากลไกในการแก้ไขหลายท่านหาข้อมูลหาความรู้แล้วก็ปฏิบัติได้เองหลายท่านอาจจะต้องการครูบาอาจารย์ผู้ช่วยมาแนะนำมาสั่งสอนมาช่วยเหลือในการทำสิ่งนั้นแต่ว่าไม่ว่าจะทำด้วยวิธีใดก็ตามมันจะเกิดประโยชน์กับตัวท่านและก็ความรู้สึกและก็จิตใจของท่านนะครับขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดู